สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บุษบาพาแซ่บจะมาทำซุปมะเขือให้ทานนะคะ มาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ มีพริกค่ะ นี่พริกขั่วเลยนะคะ ใส่พริกขั่วเข้าไป ขอตำพริกก่อนนะคะ คั่วไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่ค่ะ โอ้ กระเด็นหน่อยนะคะ โอ้ตำพริกไม่ละเอียดเลยค่ะ <coughs> พริกหอมกระเทียมคั่วนะคะ พริกสี่เม็ดค่ะ เดี๋ยวเด็กๆกินด้วยไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะเผ็ดอยู่เพราะพริกมันเผ็ดมากเลย โอเคค่ะ แค่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ใส่ปลาทูด้วยนะคะ มีปลาทูใส่ครึ่งครึ่งตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ครึ่งตัว ตำปลาทูก่อน ใส่ปลาทูจะได้เพิ่มความอร่อยความนัว ก็เหมือนตำน้ำพริกปลาทูอะค่ะ ตำปลาทูให้ละเอียดก่อนนะคะ โอ้ ครึ่งตัวก็เยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ทำก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะไฟห้องครัวไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะมาใส่มะเขือค่ะ อันนี้มะเขือต้มแล้วนะคะ อ่า ใส่มะเขือลงไป อ่า เรามาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ มะเขือนี่เป็น เป็นหอมผักชีใบเลื่อยกับต้นหอมนะคะ มันรู้สึกว่าจะเหี่ยวๆหน่อย เพราะว่าอยู่ในตู้เย็นหลายวันแล้ว ใส่ลงไป แล้วก็บีบมะนาวนิดนึงนะคะ ตัดเปรี้ยวนิดนึงค่ะ แล้วเครื่องปรุง ผงนัวค่ะ มองเห็นหรือเปล่า บังกล้อง ผงนัวแล้วก็อะไรใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า เหมือนเดิมค่ะ กินแม่เหรียญเหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ น้ำปลาร้าหยดลงไปเลยค่ะ ให้มันนัวๆหน่อย ดูซิมี มีอะไรบ้าง ข้าวคั่วก็หมดนะคะ ใส่นิดเดียวพอ นะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันมาเลย อุ้ยมันโยกเยกจังเลย นี่ค่ะไม่ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เน้นน้ำปลาร้าผงชูรสน้ำปลา เกลือเราต้มเละหน่อยนะคะ ดูซิเละ หรือยัง อืม เดี๋ยวนะคะ ขอชิมก่อนนะคะ ว่ามันแซ่บหรือยัง เนี่ยค่ะ มือของเรา ชิมไม่ได้อ่ะ นี่ค่ะ อืม โอเคค่ะอร่อยแล้วค่ะแซ่บแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนนะคะ อืม โอ้ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ นี่นะคะมีชิ้นบ้าง หมดแล้วค่ะ มะเขือประมาณห้าหกลูกค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันไป นี่ค่ะซุปมะเขือของเรามาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ